Vlog รอบนี้ก็จะไม่ได้เป็นร้านอาหารในลำปางนะคะ
สามย่านแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ตึกจามจุรีสแควร์กันนะคะ ไปดูออฟฟิศกัน หรือเราออกผิดทางอ่ะ เราว่าผิดปะเอ้ยอันนั้นคืออะไรลุมซักเอาไม่ใช่ เพื่อนบอกว่า2 กิโลเดินไหวไหม แล้วเราก็ตอบว่าไหวชิวๆเออชิวๆไม่ได้บ่นเลยเลยเปิ้ลไม่ได้บ่นเลย เมนูในร้านนะคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้เราเลือกนะ จากทางร้านก็คือ
Baby, I be pulling up, I'm pulling up. I don't really wanna fuck, just want your love.
Hello ทุกคน welcome to Afternoon Me ค่ะเฮ้ยทำไมแสงดีจังเลย มุมนี้แสงดีจังเลย เราจะไปข้างนอกกันวันนี้นะคะ ก็คือมีการนัดแนะกับเพื่อนไว้ หลังจากไม่ได้เจอกันมาเป็นเดือน จะแบบวันนี้จะไปกินข้าวนะคะ ก็คือยังไม่รู้เลยว่าร้านอะไร แต่เพื่อนบอกแค่ว่าจะพาไปกินผัดไทยมันอร่อยมากอยู่แถวห้วยขวาง ก็ไปดูกัน แต่ว่าเดี๋ยวนุ่นจะแวะไปที่ออฟฟิศก่อนนะคะ ไปสั่งของไปออเดอร์อะไรให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวจะพาแวะเข้าออฟฟิศนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าผัดไทยที่เพื่อนบอกว่าอร่อยนั้น คือเจ้าไหน ไปค่ะอ๋อลืมบอก ตอนนี้นะคะ นุ่นอยู่บ้านที่กรุงเทพนะ ไม่ได้อยู่ลำปางนะคะ เพราะฉะนั้น vlog รอบนี้ก็จะไม่ได้เป็นร้านอาหารในลำปางนะคะ ได้ยินเขาว่าห้วยขวางทุกคนก็คงจะแบบ ไม่ใช่ลำปางอยู่แล้วจ้า ไปค่ะ
โอ้โห แดดว้าก็คือตอนนี้กำลังเดินออกจากหมู่บ้านนะคะ เพื่อที่จะไปแท็กซี่จ้าวันนี้ก็คือผจญภัยอีกแล้ว เดี๋ยวจะไปโบกแท็กซี่นะคะโบกแท็กซี่ตะลุย MRT เพราะว่าไม่อยากจะแบบนั่งรถขับรถแบบยาวๆเนาะเราก็ไปขนส่งสาธารณะค่ะ มาดูกันว่าใช้เวลากี่นาทีในการโบกแท็กซี่ จากตัวหมู่บ้านนะคะเราถึงที่สามย่านแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ตึกจามจุรีสแควร์กันนะคะ ไปดูออฟฟิศกัน ตอนนี้นะคะอยู่ที่ออฟฟิศแล้วอยู่ที่ไหนคะพี่เลน
จามจุรีสแควร์ค่ะ
เย้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับออเดอร์กันค่ะนี่ไปค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในออฟฟิศนะคะ คือแบบโอ้โห
นี่
โอ้โหโอ้โหดูฝั่งนี้ก่อน
นี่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  เดี๋ยวนะขออวดตัวนี้หน่อย
นี่ นี่นี่ ว้าว
นี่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  TR Go Protein Plus นะคะ สาย plant-based ทั้งหลาย อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นโปรตีนจากพืชเลยนะ ให้ amino acid ก็คือกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกาย ร่างกายขาดไม่ได้เลย อันนี้เติมเลยค่ะนะคะซองนึงได้โปรตีนถึง 10 กรัมเลยนะคะ แคลอรี่แค่ 90 เอง เลิศมาก
ดีมากๆค่ะ
นี่ มาเรามารับสินค้ากันที่ออฟฟิศนูสกินจามจุรีสแควร์ค่ะ
เย่ เย่
อ่าฮะ
ไปค่ะไปค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วก็มาเอาคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ได้ของแถมด้วย ซึ่งแบบของแถมคือดีมาก ตรงบริษัทเขาก็จะมีเป็นมุมถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล นี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปซึ่งแบบ มีไฟ สองฝั่งให้เรียบร้อย ไม่ต้องพกไฟจากบ้านมา ที่นี่มีให้เรียบร้อยนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไป เรากำลังจะไปไหนกันครับ
เราอยู่ห้วยขวางอะ
เรายังงงว่าเราจะต้องไปที่ไหนนะคะ แล้วก็นัดเพื่อนไว้ แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าตึกนั้นอยู่ตรงไหน หรือเราออกผิดทางอ่ะ เราว่าผิดปะเอ้ย อันนั้นคืออะไรลุมซัดเอาไม่ใช่
เราต้องทำยังไงเนี่ย เดี๋ยว
บอกว่าเราอยู่ตรงโคตรยำ
เราอยู่ตรงนี้
เราอยู่ตรงนี้ เราก็คือหลง
หาไม่เจอ
เราไม่เจอหลงไปแล้วจ้ะเราอยู่ตรงนี้ งง งงในงง
หากันไม่เจอ
วันนี้จะได้กินข้าวไหม
ไปไหนอะ
หรือว่ามันอยู่ตรงฝั่งแบบ อันนั้นไม่ใช่
หันหลังมาทางแยก
หันหลังทางนู้นเหรอ
หันหลัง จะรอดไหมเนี่ย
เออ
อ๋อ
ฮัลโหล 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 นี่คือจุดที่นัดพบนะคะ เราจะไปกินอะไรกันคะวันนี้
ผัดไทย
ผัดไทย
เดินได้ปะ
เดินได้ ถ้าบอกว่าเดินไม่ได้จะทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นั่งวิน
นี่ของฝากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
thank you ครับ thank you ครับ
ไม่กล้าถามไม่ได้งานเอาไปเข้าทางนู้นเลยเดี๋ยวเราไปไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปทางนี้ไงอ๋อไปทางนู้น
เย่ โอเค
เจอกันใช่ไหมอ่ะ เยอะเลย
มาไหว้พระก่อน
อ๋อ นี่ มันก็จะกลับด้านเอาใหม่ฮึบนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระก่อนนะคะ เย่ ไป go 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 go
โดนหลอกมา
เดินหลอกมา นี่
โดนหลอกมากินผัดไทย
ซึ่งแถวเนี้ย หม่าล่าเยอะมาก หม่าล่าเยอะ
แต่ไม่กินหม่าล่า
แต่เรามากินอะไรนะคะ ผัดไทย
ผัดไทยอะไรนะ
เพิ่มความมั่นใจให้โดยการบอกว่าผัดไทยอะไรสักอย่าง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือผัดไทยอะไร เยี่ยมไปเลย
สุดท้ายก็มีแต่เขารู้ ซึ่งร้านปิดไหมไม่รู้นะ
ใช่ ร้านปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าร้านปิดก็คือเราจะต้องวกกลับไปหม่าล่า ไปเฉินตู ไปชาบูเมื่อกี้
อยู่ดีๆก็แวะไปเมืองจีน
จริง
ดีจ้ะ
เหมือนแบบเหมือนอยู่จีน ได้หรอ
ร้านเยอะมาก
ใช่ แล้วก็แบบมีแต่ร้านอาหารจีน
แต่ไปดูดีอะ
เอ๊ะ จริง เมื่อกี้ชาบูอันนี้ไอ้นี่ก็คือดูเป็นคาสิโน เพื่อนบอกว่า2 กิโลเดินไหวไหม แล้วเราก็ตอบว่าไหวชิวๆชิวๆไม่ได้บ่นเลยเลยเปิ้ลไม่ได้บ่นเลย
ไม่ได้บ่นเลย
<laughs>
บ่นเลย
เพื่อนบอกว่าเลือกก็เลือกเอง เราก็ต้องแบบว่าให้ร่างกายมันแบบ หิวโหยก่อนที่จะไปกิน ใครเป็นแบบว่าเจ้าถิ่นแถวห้วยขวางบ้างคะ มีร้านอะไรมาแนะนำบ้าง
คนนั้น
ซึ่งอยู่สุทธิสาร แต่จำชื่อร้านไม่ได้ <laughs> ประเด็นคือเปิ้ลอะ เดินเร็วมาก เดินเร็วแบบไม่เกรงใจใคร
ซึ่งร้านปิดไหมไม่รู้นะ
ซึ่งร้านปิดไหมไม่รู้นะ
เปียกเลย ว่าไงคะเปิ้ล
สุดยอดเรามาออกกำลังกาย
สุดยอดเลย ใช่ เอาไงดีคะ
กลับไปเก่าเก่า
เรา
กลับไปกินอะไรอยากกินอะไร
กินอะไรก็ได้เอาให้เลือก
ป่ะ
เอาอะไรอ่ะ
น้องสองคนนี้คือเป็นพรีเซนเตอร์เหรอคะ
ร้านผมเอง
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 นี่ค่ะ
เชิญได้ครับพี่
นี่ เอ้าหน้าคือแดงมากอะมีเรื่องให้ได้ตลอดเขาให้ผ้ากันเปื้อนมา ขอโทษค่ะ เมื่อกี้มันซ้อนกันอยู่ ขอบคุณค่ะ คือเขาให้ผ้ากันเปื้อนมาอย่างนี้ทุกคน น่ารักมาก แล้วเมื่อกี้ก็ซื้อซ้อนกันอยู่ แล้วก็นึกว่าแบบผืนเดียว พี่ค่ะขอเพิ่ม เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า อาหารหน้าตาจะเป็นอย่างไร แต่ร้านก็คือแบบแดงมากเดี๋ยวจะให้ดู
เมนูในร้านนะคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้เราเลือกนะ จากทางร้านก็คือ เป็นภาษาจีนนะจ๊ะ เป็นภาษาจีน ออเดอร์อะไรคลิกเข้าไปก็จะเป็นภาษาจีนนะคะ อันนี้คือเมนูที่สั่งนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อที่จะออเดอร์ มั้ง maybe ใครเข้าใจก็ บอกด้วย อ้าว เข้าไปใหญ่เลย
ไม่ใช่หรอมั้ง
เข้าไปใหญ่เลย เอ้ย ID คืออะไร ID คือนี้เหรอ หรือ ID คืออะไร เฮ้ยแล้วคือทางร้านอ่ะ เขาให้บัตรสมาชิกฟรีนะทุกคนสำหรับคนที่มาค่ะ ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็ให้ฟรีๆเลย ไม่ต้องแบบสมัครอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวายนะคะ
สั่งยังไง
คนนะ อันนี้สั่ง อุ้ยตกใจ หลอดลมหมูค่ะ ไม่เคยกินเหมือนกันนะ มันกรึบๆเว้ยกรึบๆอย่างเดียวเลย ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย จริง ลอง
ลองมะ
กำลังกลัว
กลัว
ลองดู
กินไอ้นี่ปะ
พนักงานก็คือเดิน service ดีมากนะคะ ถามตลอดเวลาว่าจะเอาอะไร ที่นี่ไม่มีสาขานะคะ ใครอยากมากินก็คือ ต้องมาที่นี่ที่เดียว สาขาเดียวเท่านั้นที่ห้วยขวาง ไม่ได้ไกลจากตรง MRT มาก หรือเปล่า ก็ไม่ไกลแหละก็เดินมาสักแป๊บนึงอะนะ เฮ้ย อร่อยไหมครับ ออมครับ ทุกคนขอตัว enjoy ก่อนครับ บาย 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 บาย